ไว้เจอกัน พี่ชันนี่ ไม่อยากจะพูดถึงหรอก แค้นมากใน VTR ที่พูดถึงไอซ์แบบนั้น ไอซ์ออกจะเป็นน้องสาวที่น่ารัก ก็พี่ซันนี่ก็เป็นอีกคนนึงนะที่ไอซ์เขียน Post-it ให้ทุกวันเลย หลังจากที่พี่ซันนี่ออกไป เพราะว่า ไอจำได้ว่าวันที่พี่ซันนี่ออกอะแบบ เหมือนตอนนั้นที่ไอเจอเรื่องอะไรที่ทำให้ไอเสียใจมาใช่ไหมแล้วไอก็พูดกับพี่ซันนี่ไอก็ปรึกษาพี่ซันนี่ไอก็น้อยมาก แล้วก็ ก่อนที่พี่ซันนี่จะออกไปพี่ซันนี่ก็ ปลอบใจไอแล้วก็ พูดว่า อะไรสักอย่างหนึ่งนั่นแหละ ไอไม่สามารถจำคำพูดเทพได้ แต่ว่ามันทำให้ไอรู้สึกดีขึ้นมากจริงๆแล้วไอเปลี่ยนความคิดตัวเองไปเยอะหลังจากที่
ในที่สุดจมูกพี่ก็มาดำเหมือนเดิมเหมือนแมว
ครูหลายๆคนเขา พยายามที่จะเปลี่ยนความคิดหรืออะไรบางอย่างในจิตใจไอข้างในที่มันอยู่ลึกๆที่มันทำให้ไอทำโชว์ออกมาได้ไม่ดีนะ ก็ พี่ซันนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งเลยที่ทำให้ไอเปลี่ยนแปลงความคิดตัวเองไปในวันนั้นจำได้ว่า week dance ใช่ไหม วันเสาร์นั่นแหละก่อน หลังจากพี่ซันนี่โชว์เสร็จ ไอก็ได้คุยกับพี่ซันนี่แล้วก็หลังจากนั้นเราก็ไม่ได้คุยกันอีก นี่ก็คงจะเป็นเรื่องสุดท้ายที่เราได้คุยกัน แล้วก็พี่ซันนี่ทำให้ไอ เปลี่ยนความคิดตัวเอง แล้วก็ทำให้ไอ ทุกครั้งที่ ไอทำโชว์ได้ดี ทุกครั้งที่ไอประสบความสำเร็จ ไม่ว่าจะ เรื่องอะไรก็ตามไอก็จะคิดถึงพี่ซันนี่เป็นคนแรก แล้วก็ จะเขียน Post-it ถึงพี่ซันนี่เสมอ ถ้าเกิดว่าพี่ซันนี่ได้ดูทีวีบ้างตอนกลางคืนก็ช่วยอ่านหัวเตียงไอด้วยนะไอเขียนถึงพี่ซันนี่เต็มไปหมด แล้วก็ขอบคุณพี่ซันนี่มาก ค่ะ ที่เป็นพี่ชายที่ดีมาตลอด แล้วก็เป็นแรงบันดาลใจให้ไอเปลี่ยนความคิด ดีๆได้ค่ะ ก็คิดถึงไว้ออกไปก็เจอกันนะ ส่วนป้า โหไม่อยากจะเมาส์เลย